ใช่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 อ่ะโอเค
วันนี้มีเรื่องอะไรครับพี่เก่ง
นะก็เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนี้ก็เป็นเรื่องแปลกๆแล้วกันนะฮะ
ฮะ
ป๋าออดคุณผู้ฟังครับก็คือเรื่องนี้ผมฟังมาจากน้องคนหนึ่ง
อืม
นะฮะก็น้องเล่าให้ฟังมาถึงเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบ ลองของลองดี
อืม
ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะก็เหมือนอารมณ์ว่านานมาละนะฮะก็ไปกันที่สถานที่หนึ่งผมใช้ว่าเป็น
อืมอืม
เอ่อโรงงานร้างแล้วกัน
ฮะ
นะฮะก็ เขาเนี่ยชอบ ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย
ครับ
แต่มาอยู่วันหนึ่งก็คือเหมือนกับว่า ได้ได้ได้ทราบ ประวัติเรื่องราวของสถานที่นี้มา
อ่า
นะก็เลยบอกชวนเพื่อนบอกเฮ้ย เราไปสถานที่นี้กันหรือเปล่าลองไปดูกันไหม
อืม
นะฮะหลังจากที่วันนั้นเนี่ยเขาทำงานกันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ ก็รวมตัวกันคือทั้งหมดเนี่ยเป็นนักดนตรี
ฮะ
นักดนตรีพอเล่นดนตรีคืนเสร็จเนี่ยก็จะสมัยก่อนผมใช้คำนี้แล้วกันสมัยที่เดอะช็อคกำลังบูมบูมเนี่ย
ฮะ
ก็จะมีกลุ่มคนเหล่านี้ชอบไปตามสถานที่ต่างๆเขาก็เล่นดนตรีกันเสร็จเนี่ยเขาก็รวมตัวกัน รวมตัวกันประมาณสักในวงเขาประมาณสักห้าหกคน
ฮะ
นั่งรถเก๋งไปคันเดียวเลยโอ้เดี๋ยวไปที่โรงงานเนี้ยเขาว่าเฮี้ยนน่ากลัวมากโรงงานมันระเบิดอะไรเงี้ยมีคนเจอมีอะไรเยอะแยะมากมายฮะ
อืมอืม อืม
ก็ก็ขับรถไปด้วยความที่ในนั้นมันเป็นนิคมอุตสาหกรรม
ฮะ
พี่ออยผู้ฟังฮะก็ก็เข้าไปเนี่ยก็ก็ต้องวนหา
อ่า
วนหาว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ซอยไหนเงี้ยก็ขับวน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 ไป
อ่า
นิคมอุตสาหกรรมสิ่งที่มันสังเกตได้อย่างคือ โรงงานเนี่ยรั้วมันจะเหมือนกันหมด
อ่า
รั้วมันจะเหมือนกันหมดใช่ไหมก็ขับไปมันอยู่ตรงไหนวะอะไรฮะ
อืม
ก็ระหว่างที่ขับขับมาเนี่ย เขาเหมือนว่าเห็น มีกลุ่มคนงานเนี่ย
อืม
เดินออกมา
เลิกกะ
อ่าเหมือนเลิกกะเดินออกมากันอะไรเงี้ยก็เดินเดินก็เป็นอย่างเงี้ยก็ประมาณเนี้ยตีหนึ่งตีสองก็จะก็เห็นกันอยู่แล้วก็
ฮะ ฮะ
มาตรงนี้เอ้ยคนเดินคนโรงงานเดินออกมาเต็มแล้วว่ะลอง
ถาม
เปิดกระจกถามเขาไหม
อ่าอ่า
ว่าไอ้โรงงานเนี้ยมันอยู่ตรงไหน
อ่า
เพื่อนคนขับก็อ้าวสิก็ขับรถไปเทียบ ก็ถามพี่พี่ ถามหน่อยสิไอ้โรงงานที่มันระเบิดอย่างเงี้ยที่มันมีคนตายอยู่ตรงไหนอะ
อ่า อ่า
บอกไหนโรงงานไหนมีคนระเบิดไม่เห็นมีเลย ไม่เคยได้ยินข่าวเลยที่เนี่ยมีข่าวหนูไปได้ข่าวมาจากไหนผมไปฟังมาจากที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยครับเออผมก็เห็นว่าวัยรุ่นเขาก็มากันเยอะแยะเลยผมก็เลยมาดูกันอุ้ยนิคมนี้ไม่มีหรอกแถวนี้มีไหนหนูมาผิดนิคมเปล่าเขาบอกที่นี่แหละที่นี่แหละ
อ่า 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 อ่า
บอกอืมไม่มีไม่มี ก็เลยแบบสงสัยอืมหรือจะกักไม่อยากให้เข้าไปหรือเปล่าเอออะไรเงี้ยกลัวไปรบกวนอะไรเขาเปล่า
อ่า อ่า อ่า
ก็อ่านไม่เป็นไรก็ก็ปิดกระจกขึ้นแล้วก็ขับรถวนต่อ ก็วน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 ไปเงี้ย คราวนี้ไปเจออีกโรงงานหนึ่งเหมือนคนละเลิกกะเหมือนกัน
อืม
เขารถกระจกถามเลย พี่ ไอ้โรงงานที่เขาว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
อืม
พวกพนักงานบอกโอ้ยหนูไปทำไมน่ากลัวจะตายคนตายต้องเยอะมีแต่คนเจอผีนี่นี่
เออ
ในรถก็งงสงสัย
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้ผมถามพี่โรงงานตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อืม
เขาบอกไม่เห็นมีเลยที่เนี่ยเขาโกหกหรือเปล่าเขาอะไรเปล่าอะไรเงี้ยแต่อย่าไปเลยอันตรายวัยลงวัยรุ่นอะไรเงี้ยมีคนมาเต็มกันไปหมดเลยนะ
อืม อา
บอกงั้นบอกผมหน่อยได้ไหมครับพี่ว่ามันอยู่ตรงซอยไหนเขาบอกว่าถ้าไปตรงเนี้ยเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปตรงนี้แล้วเลยไปอีก
อืม อา
สามสี่ ซอยเลี้ยวซ้ายไปโรงงานอยู่ขวามือเลย
อา
ก็อ่ะจำมาเสร็จก็ออกตรงนี้ไปเลี้ยวขวาไปเพื่อนก็นั่งอืมไอ้ตรงนี้เราก็วนผ่านมาแล้วนี่ว่า
อา
ทำไมเราไม่เห็นวะอยู่ตรงนี้ยังไงทำไมเราไม่เห็นนะมันผ่านมันก็วนผ่านไปตั้งหลายเราไม่เห็นได้ไงเขานึกไงพี่โรงงานนู้นเขาหลอกหรือเปล่าวะเขาไม่อยากให้เรารู้ป่ะ
อา อา
ก็วนขับตามที่เพื่อนบอกซอยหนึ่งซอยสองพอซอยสามปุ๊บก็เลี้ยวพอกำลังเลี้ยวเข้าไปปุ๊บเห็นเป็นภาพคนงานเดินออกมา
อืม
เดินเดินมาอันนี้ก็เทียบข้างรถกระจกถามพี่โรงงานนี้อยู่ไหน
เออ
ไม่มีหรอกน้องมาทำไมก็เริ่มหงิดเดี๋ยวพี่ผมไปถามตรงนี้นู้นบอกมีพี่ผมมาถามพี่บอกไม่มีเมื่อกี้ผมมาตรงเนี้ย
อา อา
เขาบอกไม่มี
อา
พอพูดมาตรงนี้เสร็จปุ๊บทุกคนในรถเขาเงียบไปเออเมื่อกี้เราก็มาตรงนี้นี่ว่า
คือตอนแรกก็ถามตรงนี้ใช่ไหมพี่เก่ง?
ใช่บอกเอ้ยเมื่อกี้เราก็ถามตรงเนี้ยพี่คนงานนี่แหละ
เออ
ใส่เสื้อผ้าแบบนี้เลยบอกไม่มีก็หันมามองหน้าแล้วก็เสร็จปุ๊บก็เหมือนกลุ่มคนนี้ก็เดินออกไป
ไม่สนใจก็เดิน
เดิน เออก็เดินไปสิบกว่าคนก็เดินออกจากซอยไปเพราะว่าอืมสงสัยจะฟาวแล้วกลับดีกว่าก็ขับรถวนมาลองดูอีกทีวะก็ตรงเข้าไปเสร็จระหว่างที่ตรงมากำลังจะถึงตรงจุดที่คนงานเนี่ยที่เขาเห็นว่าเดินออกมากันเป็นกลุ่มๆเนี่ยจากสภาพที่กำแพงอ่ะนึกถึงถ้ามันเป็นกำแพงอิฐสีแดง
อืม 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 อา มันก็จะแดงหมด
มันก็จะแดงไปหมดใช่ไหมฮะขับมาเสร็จปุ๊บจากกำแพงอิฐสีแดงมาเจอกำแพงสีดำเหมือนรอยไหม้หมดแล้วแล้วก็มีซากกำแพงพัง
อา อืม
มีซากเหมือนข้าวของมีอะไรเงี้ย
เออ รอยไหม้ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
โอ้เสร็จเฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เออ
ถึงแล้ว
เออ
ก็จอดรถปุ๊บเป็นหน้าประตูโรงงาน
อืม
ไอ้เพื่อนในรถสี่ห้าคนสะกิดไอ้คนขับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไปออกขับเลยไปก่อนไหม
อืม
บอกทำไมก็ถึงแล้วก็เดี๋ยวเปิดประตูแล้วลงไปเลย
อืม
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอว่ามีคนเดินออกมา
จ เออ
จากตรงเนี้ย
เออ
บอกเออก็คนไงแล้วยังไงก็มาถึงแล้วนี่ไงมึงลืมเปล่าว่าที่เนี่ยโรงงานมันระเบิดนะเว้ย
เหรอเออ
เออว่ะแล้วไอ้ตะเกียล่ะ
อือ สอง รอบเลย
ใคร
เออ
เป็นสิบเลยนะเว้ย
อืม
ทุกคนก็เฮ้ยตาฝาดผิดโรงงานหรือเปล่าเขาเดินมาจากตรงนี้หรือเปล่า
ใกล้กัน อะไรอย่างงี้เออ
ก็ขับรถไปขับรถเลาะตามกำแพงไปเงี้ยกำแพงยาวมากเลยเป็นร้อยเมตรเลยไม่มีประตูโรงงานไม่มีโรงงานต่อจากโรงงานนี้เลย
ๆ อา
คนก็บอกอืมไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นคนแหละคงเข้ามาดูมาลองของเหมือนเราหรือเปล่า
เออ อืม อืม ๆ
ก็วนรถกลับมา พอวนรถกลับมาคราวนี้ เห็นนะฮะ เป็นกลุ่มคนเดินมา แต่ในคราวนี้ในสภาพกลุ่มคนก็คือแต่ละคนเนี่ย สภาพคือเหมือนโดนไฟคลอกอะ
เออ
แล้วก็ค่อยเดินเดิน
เดินออกมาจากประตูโรงงานเหรอพี่เก่ง
เดินออกมาจากโรงงาน
เออ
ไอ้ทั้งหมดในรถตบไหล่ไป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 ขับรถหนีขับรถ
คือพอย้อนกลับมาก็จะเห็นข้างหลังเขาอย่างงี้ใช่ไหมพี่เก่ง
เห็นกำลังคนกำลังเดินจากโรงงานอย่างนี้เลย
เออ ๆ ๆ ๆ
ขับรถหนีนี่นี่ก็ขับออกไปเออ
โอ้โฮ
ขับออกไปเสร็จปุ๊บกำลังจะที่จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะกลับไปทาง
เออ
เจอเลยฮะคนกลุ่มใหญ่เลย
ที่เดินออกไปก่อนหน้าเหรอ?
อยู่ตรงมุมเนี้ย
เออ
แล้วก็เหมือนคนกลุ่มเนี้ยก็พยายามจะเดินขวางรถอันนี้ก็เห็นเหมือนเป็นคนไกลๆนั่นนะเขาเปิดไฟสูงใส่
เออ ๆ
พอเปิดไฟสูงภาพที่เห็นก็คือเป็นคนอะที่สภาพมันไหม้ไปหมดทั้งตัวเลยบางคนแขนขาด
เออ เออ
บางคนหัวขาดบางคนขาขาดเดิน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 เต็มไปหมดไอ้หมดเหยียบเบรกปื๊ดเฮ้ยเอาไงดีวะผีผีผีขับไปเลยขับไปเลยขับไปชนเลยชนเลย
เออ เออ
ก็ขับฝ่าไปเลี้ยวไปไปตั้งสติอยู่นอกเลยฮะ เฮ้ยเจอผีเราวะเจอผีเราเอาไงดีวะ เอาไงอะมาแล้วเนี่ยอยากเจอผีไหมเหรอวนกลับไปดูอีกรอบไหม
เฮ้ย
ทุกคนบอกไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาจะกลับจะกลับแล้วกลับเลยไม่เอากลัวทุกคนก็ตัดสินใจกลับก็ระหว่างที่กลับเขาเนี้ย หลงสิเขาเนี้ย
หลงอยู่ในนิคมเหรอ?
หลงอยู่ในนิคมเพราะมันเหมือนกันหมดไง
เออ
จำทางเข้าไม่ได้ทำทางออกไม่ได้เขานี้ทำไงเขาวนนี่พยายามเขานี่คือมันตกใจสติสตางค์มันไปหมดแล้ว
โอ้โฮ เออ
หลงเลยคราวนี้หลงเลยฮะขับวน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  เจอคนก็ถามเอาทางไหนเอาทางไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้เชื่อไหมฮะทุกคนชี้มา กลับมาที่โรงงานร้าง
ที่เดิม
ที่ระเบิดเหมือนเดิม
แสดงว่าคนที่แวะถามเนี่ยก็ไม่
ไม่ใช่คน
เออ ใช่ไหม เออ
เดาว่าอย่างนั้นอ่ะก็ชี้ชี้ชี้มาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้หมด
โอ้โฮขนลุกอะ โอ้โฮ
ทั้งหมดไอ้ห้าคนนั้น พนมมืออย่างนี้เลยบอกเฮ้ยธูปมึงอยู่ไหนธูปอยู่ไหนอยู่ในรถอยู่ในรถเอาธูปมาจุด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 ธูปในรถคนละดอกพนมมือผม ไม่มารบกวนผมไม่มาลบหลู่แล้วฮะ
เออ
ขอให้ผมเนี่ยออกไปจากที่นี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมกลับไปบ้านตอนเช้าผมจะทำบุญให้นะ
เออ
ทีหลังผมจะไม่มาทำแบบนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยฮะฟึบก็ปักธูปลงเลยให้เพื่อนอ่ะเอาธูปหมดปักไปที่ดินหน้าโรงงาน
เออ เออ
ก็ขับออกมาเลี้ยวขวาไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายตรงไปเป็นทางออกเฉยเลย
เออ โอ้โฮเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหทั้งหมดห้าคนนั้นแบบโอ้โหตั้งแต่นั้นมานะฮะ
เออ
ไม่กล้าที่จะไปสถานที่แบบนี้อีกเลยอะ
โอ้โฮ
เรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เข็ดไปตลอดชีวิตเลยฮะ
โหดมากนะ คือเข้าไปถึง พูดง่าย ๆ อะ
อืม
เข้าไปถึงก็เจอเลย
ใช่
คือตลอดระยะเวลาที่อยู่ในนั้น เจอคนกลุ่มเดียวที่โรงงานที่ สอง เท่านั้นเอง
ใช่
ที่เขาบอกว่าโรงงานอยู่ทางนี้
อืม
นอกนั้นเป็นวิญญาณล้วน ๆ ของผู้เสียชีวิต
ใช่ครับ อือฮึ
โอ้โฮ
อยากลองก็ให้เจอ
เนี่ย
อ่าฮะ
โหโหดอะโหด โหดเลย
ถ้าพูดไปเนี่ยผมว่าแฟนรายการ The Shock หลายท่านน่าจะรู้ว่าที่นี่คือโรงงานไหน
อืม
น่าจะรู้ว่าที่นี่โรงงานก็อยู่แถวแถวระแวกกรุงเทพนี่แหละฮะ
ไม่ใช่ปทุมธานีหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
นะฮะ นี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งแล้วกันคือเรื่อง